สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไร้สังกัดดังซึ้งนะพี่น้อง วันนี้เรามาถ่ายของทีมงานโทร 1นะครับ เจ้าส้มลายครับ เจ้าส้มลายมาแล้วครับ มาลุยสระประมาณ 3 ไร่นะครับ ตรงนี้ 2 ไร่หรือ 3 ไร่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูฮะว่าการทำงานของทีมงานโทร 1กับสระประมาณ 2 ไร่นี่จะเป็นไปในทางที่ง่ายหรือว่ายากนะฮะ นี่เดี๋ยวเราก็มาติดตามให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเจ้าส้มลายกำลังไล่ทำทางอยู่ เพื่อที่จะให้หกล้อวิ่งนะครับ ตรงนี้น่าจะขูดทำทางนะ จะเอาดินเจาะ จะเจาะตรงไหน จานชูจะเจาะตรงไหน มีลูกรังครับ งานนี้มีดินแห้ง มีลูกรัง มีหมดครับ ดินดานนะครับ ดินเลน ดินทราย โอ้โห สระลูกนี้นี่มีครบครันครับ มีครบครันเลย ตอนนี้เจ้ารถไถนะครับ ขับโดยตอตานนะฮะ ขับโดยตอตานนี่ไปเคลียร์ลิงก่อน เคลียร์ลิงที่ลงนะครับ เคลียร์ลิงที่ลง ตรงบันไดนี้ทำยังไงล่ะ เอาออกหรือเปล่าจานชู เสียงมันมีปั๊ม ปั๊มมันมีหอนนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกนะ คันนี้สำหรับเจ้าส้มลาย เจ้าส้มลายนี่ โอ้ เอาออกเลยบ่ โอ้ เอาออกเลยครับ บันได เรียบร้อยครับ งัดออกเรียบร้อยเลย โอ้โห เพราะว่ามันเป็นเหล็กนะ มันโระ ยาวเลยครับ ต้องเอาขึ้นมาด้านบนติดแล้ว ติดแล้ว มันไม่ขาดง่าย ๆนะครับ ต้องเอาออกก่อนนะ ไม่งั้นรถอาจจะวิ่งไม่ได้ครับ ตรงนี้ต้องเอาออกเลยครับ หรือเอาออกหมด สงสัยจะต้องทำใหม่นะ ตรงนี้นะ ตัวนี้ก็จารย์ชูต้องไล่วางแผนครับ ตรงนี้ ต้องวางแผนก่อนว่าจะเอาตรงไหนจะวิ่งตรงไหน โอ้โห ลวดหนามครับ มีลวดหนามด้วยนะ ต้องเอาออกนะจารย์ชู ไม่ได้นะรถเหยียบนี่อย่างรั่วเลยนะ อย่างรั่วเลย เออ นี่ต้องเอาออกนะครับ ตัวเศษปูนนี่ก็อันตรายนะครับ เวลาถ้ารถฟรียางนี่โดนเศษปูนนี่บาดนะฮะ ยางนี่เรียกว่าบาดเลยนะครับ จารย์ชูต้องเอาออกให้หน่อยนะครับ เวลารถมันฟรีนะครับ ยางนี่เรียบร้อยเลยนะ เจ้าส้มลายนี่เนื่องจาก ช่วงหน้าฝนนี่มีรถติดเยอะนะครับ มีรถติดหลายคันเจ้าส้มลายนี่ถือว่าไปช่วยชีวิตรถแมคโครจมหลายคันนะครับแถวบ้านกรวดเรานะ เพราะว่าทางด้าน ประสบการณ์การช่วย ดึงรถ มัน เยอะอยู่พอสมควรนะครับ เป็นตำนานเลยครับเจ้าส้มลายช่วยชีวิตรถจมมาหลายคันเลย ตรงนี้ก็กำลังไล่ทำทางกันอยู่ครับรอทำทางเสร็จก็น่าจะลุยงานกันเลยนะครับ เดี๋ยวมารอดูว่าจะวิ่งได้หรือเปล่ากับทาง เจ้าส้มลายกำลัง ลุย เจ้าส้มลายกำลังลุยทำ วันนี้ก็ น่าจะเริ่มที่จะ ลุยงานกันนะครับ สำหรับทีมงานโทน 1เมื่อวานนี้ไม่รู้ว่าเริ่มลุยงานกันหรือยังนะ เริ่มทดลองทางกันหรือยังน่าจะยังหรือเปล่านะ น่าจะยังหรือเปล่า โอ้ดินมีดินขาวๆด้วยนะครับ มีดินขาวๆด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ